สวัสดีครับผมวิถีนายเสานะครับผม มาดูนี่ฮะ อันนี้คือลูกกอครับผมลูกกอ เห็นไหมฮะดูนะครับ อันนี้ที่แกะเสร็จแล้วนะครับผมโอ้สวยงามเลย จะมีความ เหมือนถั่วนะครับผมเนี่ย เห็นไหม นี่เม็ดมัน นี่ที่แกะออกแล้วนะฮะ แกะเสร็จเรียบร้อย นะ โอ้โหมันมากครับผม สุดยอด มันก็ถั่วอีกนะฮะ ดู นี่เวลาคั่วนะครับผมต้องใส่น้ำก่อนนะครับผมใส่น้ำเสร็จปั๊บ แล้วก็คั่วไปจนกว่าน้ำจะแห้งแล้วก็คั่วต่อ นะฮะคั่วจนแห้งจนได้สีแบบนี้เลยนะครับผม แต่ตอนคั่วต้องใส่น้ำนะครับผม มันจะทำให้ข้างในนี้มันสุก เราจะเพิ่มความหอมด้วยการคั่วแห้งอ่ะ เยี่ยมยอดครับผมลูกกอครับผม